สวัสดีครับบอสรังว่านราชบุรีสวัสดีนะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะครับ ว่านดอกทองปัดตลอดตัวผู้ต้นเดิมนะครับ ต้นแท้นะครับ สายเดิมนะครับ ให้ชมนะครับ ยังไงบ้างครับ ว่านเมื่อสมบูรณ์นะครับ อายุได้นะครับ ดินดีนะครับ การดูแลดีนะครับ ก็จะงดงามนะครับ สูงราวๆ60นะครับ60เซนนะครับ เกือบทุกกระถางเลยนะครับ อันนี้คือแม่พันธุ์นะครับ ที่ลงกระถางเพื่อไว้ทำพันธุ์นะครับ ความงามนะครับ ครับบอรังว่านราชบุรีสวัสดีนะครับ สนใจติดต่อเบอร์หน้าคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ